ผู้นำกับบทบาทหัวหน้างานสมัยใหม่เนาะเมื่อก่อนอูก็ไม่เข้าใจว่าเฮ้ยทำไมมันมีเรื่องของการเป็นหัวหน้างานมืออาชีพก็น่าจะตอบโจทย์เพียงพอแล้วนะแต่มันมีคำว่าสมัยใหม่เข้ามานะคะบทบาทหัวหน้างานสมัยใหม่สมัยใหม่แบบไหนเพราะอดีตนะเราเน้นเรื่องของการปกครองไม่ได้ดั่งใจก็เอะอะอาละวาดด่าลูกน้องว่าโง่อันนี้เราน่าจะเคยได้ยินเนาะนะคะหรือแม้แต่เราไปฟังจากพอดแคสต์จากอาจารย์หลายๆคนนะคะยังมีหัวหน้าที่ยังด่าลูกน้องว่าโง่นะคะนั่นคือปัจจุบันยังมีนะคะแต่เขาบอกว่าการที่เราจะเป็นหัวหน้างานสมัยใหม่เนี่ยเฮ้ยคุณต้องเป็นนักพัฒนาให้ได้นะคุณต้องชักชวนเขาจูงใจเขาให้เขารู้สึกอยากตามถูกไหมถ้าวันนี้เราถามว่าเฮ้ยบทบาทหัวหน้างานที่ดีเป็นแบบไหนอูเชื่อว่าทุกคนมีคำตอบอยู่ในใจถูกไหมคะสำคัญคือเราจะเอามาปรับใช้ในหน้างานเรายังไงเนาะทำยังไงให้น้องรู้สึกว่าเฮ้ยคนได้มีส่วนร่วมให้เขาได้เข้าใจว่าเอ้ยเราทำไปทำไมสิ่งนี้เราทำไปทำไมขั้นตอนนี้เราทำไปทำไมมาดูทฤษฎีสามปอมันมาจากปอเปิดใจนะคะปรับตัวแล้วก็เปลี่ยนแปลงตนเองนะกูยกตัวอย่างง่ายๆเมื่อก่อนก็เป็นพนักงานที่เวลาเจ้านายเรียกประชุมเป็นไงคะอ่ะไม่พอใจเถียงแค่นี้ก็ทำงานไม่ทันอยู่แล้วนะจะเวลาไหนมาประชุมกันนักหนาผู้บริหารประชุมกันอย่างเดียวเลยผลงานไม่ออกเลยคืออะไรนะคะแต่หารู้ไม่ว่าการประชุมงานกันแต่ละครั้งนะคะมันเป็นการแชร์แผนกนั้นแผนกนี้จากหัวหน้าด้วยกันจากผู้บริหารนะคะแล้วก็เป็นการสอนเราด้วยจนวันหนึ่งนะคะเราขึ้นมาอยู่ตรงนี้เราพอมองย้อนกลับไปอ่ะเราก็เออเมื่อก่อนฉันก็เป็นคนแบบนั้นหรออะไรแบบนี้นะคะตอนนี้พอเราขึ้นมาเป็นผู้บริหารเรามองกลับไปเราเห็นน้องที่เขามีปฏิกิริยาเหมือนเราเลยสิ่งที่เราจะไปแชร์ต่อคงไม่ได้ไปดุไปด่าเขาว่าเฮ้ยเมื่อก่อนพี่เป็นแบบนี้แต่เราอยากจะบอกเขาว่าเฮ้ยคนเราวันหนึ่งมันต้องเติบโตนะคะคงไม่มีใครอยากอยู่ที่เดิมไปตลอดถูกไหมคะฉะนั้นทฤษฎีสามปอเนี่ยคือนอกจากเปิดใจนะคะลองเขาบอกว่าลองดูว่าเฮ้ยมันอาจจะมีทัศนคติใหม่ๆมีวิธีคิดนะคะมีสิ่งใหม่ที่รอเราอยู่ก็ได้นะคะแล้วก็เรายังสามารถใช้สามปอเนี่ยในที่ทำงานเราได้ด้วยนะคะเราปรับตัวเข้ากับทีมหรือเปล่านะคะยอมรับความแตกต่างในทีมยอมรับข้อดีข้อด้อยของแต่ละคนในทีมแล้วก็ยอมรับว่าทุกคนมีความสำคัญห้าเลเวลนะคะของ leadership เนาะเป็นของคุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์นะคะมีใครเคยอ่านหนังสือไหมเนาะเขาเอาไปพัฒนาผู้นำในองค์กรทั่วโลกนะคะเป็นหนังสือที่เขียนมานานมากแล้วเลเวลที่หนึ่งคือ position เนี่ยบอกตำแหน่ง ทุกคนในที่นี้ได้ตำแหน่งมา สวมหมวกมาแล้วเป็นหัวหน้าทุกคนอยู่ในเลเวลที่หนึ่ง ฉะนั้นเขาบอกว่าลูกน้องจะตามเราจะทำอะไรให้เราจะเคารพนับถือยกย่องเราเพราะคุณมีตำแหน่งไงเขาก็เลยต้องตามแต่ได้ใจเขาไหมคะ ฉะนั้นการที่เราจะให้เกิดการยอมรับขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะคะ เราต้องก้าวข้ามไปสู่เลเวลที่สอง relation เนาะ การสร้างการยอมรับ มีความสัมพันธ์กับลูกน้องนะคะ เขาก็จะรู้สึกว่าเอออยากตามเรา อยากช่วยเหลือ อยากทำงานร่วมกับเรา เพราะเราเป็นคนที่มีอัธยาศัยดี เลเวลที่สามเนาะ เป็นเรื่องของ production นะคะ คือผลงาน มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ นึกออกไหมคะ กำลังจะบอกว่าเราไม่ได้สร้างผลงานอย่างเดียว ในฐานะที่เราเป็นหัวหน้าและผู้นำ เราต้องสร้างให้ลูกน้องของเรามีผลงานและสร้างผลงานขึ้นมา ระดับที่สี่คือ development นะคะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นจุดอ่อนของผู้นำเลยนะ ผู้นำส่วนใหญ่จะตกอยู่ในช่องสามนะคะ คือมีผลงานแค่นั้นจบ ไม่สามารถไปต่อไหนได้ละนะคะ ไม่สามารถขึ้นไประดับที่สี่ คือไม่สามารถสร้างคนได้ ไม่สามารถสอนงานลูกน้องได้ค่ะ ข้อห้านะคะ เป็นเรื่องของ respect เนาะ ใช้ศรัทธาขับเคลื่อน เป็นตัวแทนองค์กรที่ทุกคนเห็นแล้วอยากตามนะคะ รู้สึกศรัทธา รู้สึกเคารพเลื่อมใส อันนี้คือห้าเลเวลของผู้นำนะ ฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นหัวหน้านะคะ อย่าลืมว่าความคาดหวังของตำแหน่งอื่นๆนะคะ มันก็ ไม่ต่างกัน